สวัสดีครับ นักเรียนนักศึกษาแล้วก็ผู้ที่สนใจนะครับที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานชุดฝึกงานวัดละเอียดช่างยนต์แบบพูดได้ ซึ่งเป็นเครื่องมือแบบดิจิตอลนะครับ ซึ่งก็จะแตกต่างจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วก็จะเป็นเครื่องมือวัดละเอียดช่างยนต์แบบธรรมดา ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่เป็นแบบดิจิตอลซึ่งเครื่องมือที่อยู่ในชุดฝึกตัวนี้ที่ครูนำมานำเสนอในวันนี้ก็จะมี อันแรกก็จะเป็นในส่วนของ มัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับ อันที่สองก็จะเป็น dial gauge แบบดิจิตอลรวมถึง ในส่วนของ cylinder gauge แบบดิจิตอลนะครับ ซึ่งเมื่อเราทำการตรวจสอบอุปกรณ์นะครับในวงจรทุกอย่างแล้ววงจรพร้อม แล้วก็ทำการเช็ดทำความสะอาดเครื่องมืออุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับลำดับต่อไปเราก็ไปดูที่ตัวใบงานนะครับที่ครูได้เตรียมไว้ เราก็ทำขั้นตอนตามใบงาน เช่นวันนี้นะครับตัวอย่างครูให้ ใบงานที่สองก็คือในส่วนของชุดฝึกงานวัดละเอียดช่างยนต์แบบพูดได้แบบดิจิตอล นักศึกษาก็นักเรียนนักศึกษาก็ทำการ หยิบอุปกรณ์นะครับวันนี้นำเสนอในส่วนของมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับเราก็ทำการหยิบตัวเครื่องมือขึ้นมานะครับ
มัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลเป็นเครื่องมือวัดทางไฟฟ้าที่วัดปริมาณไฟฟ้า เช่น แรงดันแบตเตอรี่ วัดอุณหภูมิ แสดงค่าที่วัดได้เป็นตัวเลขบนจอแสดงผล
อ่าเมื่อเราฟังตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ไปบันทึกค่านะครับต่างๆที่เป็นเครื่องมือวัดละเอียดช่างยนต์แบบพูดได้ที่เป็นแบบดิจิตอล ตามที่ครูแนะนำไปแล้วในเบื้องต้น บันทึกค่าลงไปในใบงานว่าตัวไหนทำงานได้ตัวไหนทำงานไม่ได้ เรามาดูในส่วนของตารางใบสั่งงานที่สองนะครับ งานการใช้ชุดฝึกวัดละเอียดช่างยนต์แบบดิจิทัล ในส่วนของรายงานการตรวจวัดก็จะเริ่มจาก เวอร์เนียร์คาลิเปอร์แบบดิจิทัล ไมโครมิเตอร์แบบดิจิทัล dial gauge แบบดิจิทัล cylinder gauge แบบดิจิทัล มัลติมิเตอร์แบบดิจิทัล รวมแล้วทั้งหมดจะมีห้ารายการนะครับสำหรับการตรวจวัด โดยเราก็มาดูผลการตรวจสอบนะครับว่าเครื่องมือ ทั้งหมดห้ารายการนะครับเมื่อเราใช้งานชุดฝึกวัดละเอียดช่างยนต์แบบพูดได้แล้ว เรามาตรวจสอบว่าสภาพเขาเนี่ย ปกติ ก็ติ๊กในช่องของปกตินะครับ ถ้าชำรุดก็ ติ๊กในช่องของคำว่าชำรุดนะครับ สำหรับคลิปของเครื่องมือวัดละเอียดช่างยนต์แบบดิจิตอลครูก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ คุณครูธีรพลบุญธรรมนะครับ ภาควิชาเทคโนโลยีเครื่องกล วิทยาลัยเทคนิคมหาสารคาม ครูก็หวังว่าพวกเราจะได้เจอกัน แล้วก็ติดตามกันในคลิปๆต่อไปของคุณครูอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ